ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตามกันต่อครับกับเลขเด่นบนประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับรัฐบาลไทยนะครับเนาะเด่น เด่น บน เด่นบนครับประจำงวดวันที่สิบหก วันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ไปบ้านเพิ่งจะมาเนาะครับเนาะ ไปบ้านเพิ่งจะมาเป็นไข่กับบ้านเศร้าครับ เด่น บน อ่าสามสี่เจ็ดแปดครับ สาม สี่ เจ็ด แปดครับ ก็มาฮอดครับ มาเปิดเบิกตำราเนาะครับเนาะตอนไปบ้านมาแล้วตำราไปนำ วันที่สิบหกพอดีครับมัน เป็น จับคู่เลยเนาะครับ จับคู่เลยครับเพราะว่ามันบ่ทันการ สามเก้าครับ สี่สอง เจ็ดเก้าครับ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ครับ หาคู่ครับสำหรับเลขเด่นบน หมวดนี้เนาะครับเนาะ สุดเด่นกับสิมี สามเก้า สี่สอง เจ็ดเก้าครับ สามคู่ครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ สามคู่ตรงนี้ครับ ครับสำหรับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับ <coughs> ครับสำหรับเลขเด่นบนประจำงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่นบนสามสี่เจ็ดแปดครับ เลขจับคู่ก็มีสามเก้าสี่สองเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ครับสุดเด่นสุดเน้นสุดฟันทุ่งสามเก้าสี่สองเจ็ดเก้าครับลองกันไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเด้อครับเผื่อมีโชคมีลาภกันเนาะครับเนาะถ้าตรงใจ ถ้าตรงใจถือใจตรงกับเลขเจ้าของกระจังเขากระจังเอาไปเสี่ยงเด้อครับเด้อ ถ้าบ่ตรงบ่ชอบก็บ่ต้องเสี่ยงเด้อครับ การเสี่ยงตัวมีความ การลงทุนก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะ ถูกใจจังลองเสียงเบิ่งเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องสิน พารวยเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะเบิ่งคลิปให้จบบอกคำโฆษณาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ